ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่โจกันอีกแล้วนะครับผมทางด้าน IS Spin นะครับผมช่องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมมาครับผมวันนี้พาเพื่อนๆนะฮะ สายปั่นทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมนะครับ Win Win FishPrawnCrab นะครับผมหรือว่าเรียกง่ายๆว่าน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะผมก็พาเพื่อนๆมาทุน300นะฮะก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าครับวันนี้กับช่วงเวลานี้ครับผมกับช่วงเวลายามเย็นๆแบบนี้ครับผมว่าจะแตกหนักหรือเปล่านะครับผม300จะปั้นได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ก็ลืมบอกนะครับผมก็ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปี หรือว่าผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามเลยนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมไม่มีภาระทางการเงินนะฮะแนะนำนะครับว่า กดที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆกดมาได้เลย บอกเลยว่าค่ายเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะฮะแตกง่ายมากครับ อันนี้ขอฝากกันไว้เลยนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสามารถขอช่วงเวลา bonus time นะฮะกับพี่ๆแอดมินได้เลยนะครับผมสามารถขอกันได้ทุกวันนะครับอันนี้การันตีเลยนะฮะ ว่าเอาไปแตกแน่นอนนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับรักกันชอบกันนะครับแนะนำว่าดูคลิปให้จบนะครับเพื่อนๆเชื่อว่าได้อะไรดีๆกลับไปแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็น สาวถ้ำหรือว่าเกมใหม่ๆนะครับของค่าย PG นะครับผมก็มีให้รับชมกันแล้วนะฮะกดที่ช่อง IS Spin ได้เลยครับ Spin คูณ2นะครับปั่นยังไงก็แตกนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ไปครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ <laughs> ไปครับไปลุยกันเลยนะฮะก็ อยากดูเกมไหนครับอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ครับแต่ถ้าคอมเมนต์ไหนครับไม่ได้อ่านนะครับยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้นะตรงนี้เลยนะครับ บางทีก็อยากจะมาพากกันให้ดูนะครับแต่ก็ มาเหมือนมานั่งคุยกันดีกว่านะครับผมสายปั่นทุกท่านนะฮะ ไปครับยังไงก็แนะนำนะฮะถ้ามาเกมอยากเพื่อนๆอยากเล่นเกมนี้นะฮะ แนะนำว่าให้พกทุนมาประมาณ300 บาทบวกลบเลยนะฮะ เชื่อว่า ทำตามแล้วบวกแน่นอนนะฮะ ก็ต้องขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับช่วงเวลาของ bonus time นะฮะ อาจจะเป็นส่วนตัวช่วยนะครับในการปั่นของเพื่อนๆนะฮะหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับ บอกเลยว่าอาจจะช่วยได้ถึง 80% กันเลยนะฮะแต่ถ้าอีก10อีก 20% ที่เหลือครับแนะนำนะครับว่า อาศัยเทคนิคเล็กๆน้อยๆฮะและที่สำคัญฮะต้องมีดวงด้วยนะครับ ก็อย่างแบบ ต้องบอกว่ามีน้องๆนะครับผมในกลุ่มนะฮะ แกฝาก300นะแกถอนไป 3,500 นะครับผมโอ้โห ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องๆกันด้วยนะผมก็ปั่นได้รีบถอนครับมา ขยับเบ็ดกันหน่อยนะฮะ ไปครับมา ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ขอให้ไม่เจ็บไม่จนครับโอเคฮะกับ free game รอบแรกครับจ่ายเรามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูว่าหมุนฟรีอยู่ ก็เกมนี้หมุนฟรีคล้ายๆกับเกม Fortune T นะฮะเกมอย่าง คล้ายๆกับเกมใหม่ของค่าย PG นะครับถ้าเราได้นะครับผมถ้าเราได้ combo ก็จะได้หมุนเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมก็ สำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนครับที่เพิ่งเข้ามาได้เกมนี้ใหม่นะฮะหรือว่าผู้เล่นใหม่นะฮะอยากรู้ว่าอัตราการจ่ายเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับผมก็ มันจะมีมุมขวาด้านล่างนะครับผม3ขีดนะฮะกดเข้าไปเลยครับแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าตารางการจ่ายเงินนะครับก็จะมีบอกอยู่นะฮะ ก็จะมีแนะนำมี วิธีคิดเงินนะผมไม่ว่าจะเป็นการ คูณตัวคูณเท่าไหร่นะครับผมสัญลักษณ์ตัวไหนครับคูณตัวคูณเท่าไหร่ครับผมก็สามารถ ตรวจสอบดูได้เลยนะครับผมจะได้ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ มาเลยครับผมปลาน้ำเต้าครับยังไงขอกุ้งแถวแรกครับไม่ได้ฮะแต่ยังได้น้ำเต้ามาอยู่นะก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับผมช่อง YouTube นะฮะ IS Spin นะครับผมพิมพ์ช่องค้นหาได้เลยนะครับผมทางหน้า YouTube นะฮะ ก็เจอพี่โจ้แล้วนะครับผมพี่โจ้นะฮะไม่ได้พูดกับโจ้นะ มาครับเงินรางวัลรวมรอบแรกนะครับ154 บาทนะครับกับ free game รอบแรกนะอย่างน้ำเต้าปูปลานะฮะ เกมนี้อย่ามาลุ้นฮะเอานะครับผม free game ติดๆเลยนะครับ2รอบติดเดี๋ยวดูว่าจะจ่ายเท่าไหร่ครับรอบแรกจ่ายเรามาที่154 บาทนะฮะ เดี๋ยวดูว่ารอบ2จะจ่ายเราเท่าไหร่ครับผมก็โอเคครับเก็บน้ำเต้า4แถวไปครับ โอเคครับตามด้วยกุ้งแล้ว เงียบกิ๊บครับโอ้โหแถว3ไม่ขึ้นปลาให้นะ วิธีการจ่ายนะครับตารางการจ่ายเงินนะครับวิธีการจ่ายของเกมนี้จะนับจากซ้ายไปขวานะครับจะได้ไม่งงนะฮะนับจากด้านซ้ายนะเวลาเล่นไม่ว่าจะผ่านมือถือหรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ นับจากด้านซ้ายนะออกไปทางด้านขวานะครับผม ไม่ใช่มาจากด้านขวามาซ้ายนี้อาจจะไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็บอกให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะฮะ เวลาแตกโอ้โหไม่ใช่แบบดีใจครับผมโอ้โหแล้วทำไมไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับโอเคครับไปดีกว่าไปอยู่กันในเกมต่อฮะตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณ12นะฮะแล้วหมุนฟรียังเหลืออยู่อีกด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวดูฮะ มาดูรอบสุดท้ายจะได้หรือเปล่าครับเรียบร้อยฮะก็ไม่ได้นะฮะ อัตราการหมุนของ free game โหจ่ายมา69 บาทนะครับผมโอ้โห30 ตังค์ด้วยนะครับแม่งมีแถมให้กูด้วยนะครับผม มาครับก็ทุน300ตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่260กว่าบาทนะครับผมถามว่าถอนได้ไหมถอนได้นะครับ แนะนำนะถอนทุนออกไปก่อนแล้วเก็บกำไรเล่นดีกว่านะแต่ถ้าสายป่านทุกท่านเชื่อว่าความโลภแม่งมีในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ไปครับไปที่ bet 5 บาทต่อนะฮะ ถามว่าหยุดตอนนี้หยุดได้ไหมครับหยุดนะฮะแต่ เอาวะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับผมไปฮะ เกมมันมาดีแบบนี้ครับ เอาละฮะมีโอกาสลุ้นนี่1ตัวครับ มันไม่มาวะ แหมรอให้อยากแล้วจากไปครับไปครับไปต่อฮะ แนะนำให้กดเองนะครับน้องๆ เดี๋ยวดูครับวิธีการจะกด auto แต่ละรอบนะฮะก็เดี๋ยวดูตามพี่โจเลยได้นะฮะก็ ว่าจะกดยังไงนะครับ แนะนำนะฮะก็หมุนสัก30หมุนนะฮะ แล้วถ้าโอ้โหแล้วดูปูรอบนี้ครับปูเต็มหน้าครับโอ้โห ช่วงนี้ปูแป้นกำลังมาด้วยนะครับผมโอ้โหมาครับ ดูครับปูแป้นรอบนี้จ่ายมาเท่าไหร่ครับ273 บาทนะครับเอาเดี๋ยวฮะแตกนอกครับ เอาว่ะโคตรเอาครับแตกนอกนะฮะ แตกนอกอุ่นใจนะครับแตกในอุ่นจังครับผม อุ่นจังแล้วปวดหัวด้วยนะครับ มา ไปครับเกมมาดีแบบนี้ครับขอขึ้นขยับไปที่เบ็ด8เลยแล้วกันนะครับก็ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็อันไหนที่ไม่ถูกใจยังไงต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าถูกใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Facebook Instagram Telegram นะครับรวมไปถึง LINE Official นะครับผมก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้เข้ามาพูดคุยกันได้ครับแต่ถ้าไม่ชื่นชอบอะไรครับแนะนำให้ปิดคลิปไปเลยครับไม่ต้องคอมเมนต์มาด่านะครับ แต่ถ้าใครที่กดติดตามกันแล้วนะผมก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับก็กราบขอบคุณมากเลยนะ ทุกยอดวิวทุกยอดการติดตามทุกยอด Subscribe เลยนะครับผมต้องกราบขอบคุณมากเลยนะฮะ ไปครับไก่5แถวแบบนี้สวยๆครับ ดูครับไก่6แถวดอกนี้จ่ายมา114ครับแล้วได้ปลาโอ้โห กุ้งน้ำเต้าปลานะครับเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้น่าจะได้หนักอยู่นะครับ ก็ free game แต่ละรอบมาจ่ายไม่เกิน300เลย แต่ถามว่ามาโอเคไหมก็จะแตะพันแล้วนะกับทุน300 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ นี่ครับกุ้งปลาน้ำเต้าครับ3แถวเรียงๆเลยนะฮะ ไปครับ ตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่คูณ13นะครับอย่าดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วดูหมุนรอบสุดท้ายจังหวะนี้ไงไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูรางวัลเงินรวมกันหน่อยครับอยู่ที่354 บาทนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะรอบนี้จ่ายเกิน300นะฮะ ไม่คิดว่าอัตราการจ่ายของ free game จะได้เกิน300นะฮะก็ถือว่าโอเคนะไปครับ ทุนหลักร้อยแนะนำให้เพื่อนๆเดินหลักบาทนะครับแต่ถ้าทุนหลัก พันแนะนำให้เดินหลักสิบนะอย่างน้อยก็ เพิ่มอัตราเสี่ยงสักนิดนึงฮะแล้วก็วัดใจด้วยนะฮะ บอกเลยว่าถ้าแตกก็มีบึ้มบัมซัมเบ้เหมือนกันนะ <laughs> มา ไปครับ เชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าเพลินแน่นอนแล้วดูครับปลาสวยๆแบบนี้ครับ แต่ไม่ได้รางวัลก้อนโตอ่ะถามว่าปลาดอกเมื่อกี้สวยไหมสวยนะครับ ก็อย่าดูว่า bet 10แล้วจะจ่าย free game หรือเปล่าโอ้โหแต่ตอนนี้เก็บปลาไปก่อนนะครับมีเงินรางวัลก้อนโตแน่นอนนะ แต่ไม่ถึงระดับเมกาก็250 บาทบวกนะครับ อันนี้ก็แตกเรียกว่าแตกนอกนะฮะ มาว่ะ มาว่ะยังไงก็ต้องบอกว่าคลิปนี้อาจจะมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมนะครับยังไงก็แนะนำนะครับก็ดูกันแบบมีวิจารณญาณหน่อยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ไปหาเล่นกันได้นะครับคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม ก็กดที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยฮะก็จะมีลิงก์ไปบอกนะว่าเล่นอยู่ค่ายไหนนะครับผมก็บอกเลยว่าค่ายที่เล่นอยู่นะตอนนี้แตกง่ายจริงๆนะครับอันนี้การันตีได้เลยนะครับมา ไปกันต่อดีกว่านะครับผมก็ขอเดิน bet 10กันยาวๆแล้วกันนะครับผมก็ถามว่าทุนขนาดนี้ก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ถามว่าไปได้ไหมก็ถือว่าไปได้อยู่เหมือนกันนะ กับช่วงเวลาแบบนี้นะฮะ มา แล้วดูอยู่ดีแต่แบบงงๆนะ295 บาทนะครับเงินรางวัลก้อนโตครับ เอาว่ะ Win Win FishPrawnCrab นะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับผมอันนี้เล่นไม่มียักษ์นะฮะ <laughs> เล่นไม่มียักษ์ครับกดต่อไปครับมา เดี๋ยวดูว่าจะได้ถึง 2,000 หรือเปล่านะฮะก็ตั้งเป้าไว้ 2,000 นะถ้า 2,000 ก็อาจจะเลิกมีเลิกเหมือนกันนะ ไหลยาวอ่ะไหลยาวอ่ะน้ำเต้ามาอีกแล้วนะครับผมก็ คอมโบนอกนะครับก็ดอนน่าจะได้อยู่เกือบ500นะฮะก็492 บาทนะ เงินรางวัลระดับเมกะเลยนะฮะโอ้โหเอาว่ะ ก็สวยๆไปครับ เอาว่ะ พันเท่าไหร่วะเนี่ย 1,900 นะเพื่อนๆ เอาว่ะไปว่ะลุยต่อครับ ไหนๆก็จะ 2,000 อยู่แล้วครับไปยาวๆเลยนะฮะ เกมมาดีแบบนี้ครับอย่าเพิ่งหยุดนะฮะ อย่าเพิ่งลดเบ็ดด้วยนะครับผม ขออนุญาตลองกดสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผมถ้ามันเดี๋ยวดูว่าสถานการณ์ถ้ามันไม่ค่อยสู้ดีไงเดี๋ยวเราขอล้างหน้าเสือกันหน่อยนะฮะ ถ้าบทจะยังไม่จ่ายนี่ก็ ยังไม่จ่ายจริงๆนะ เล่นให้ตายแม่งก็ไม่ได้จริงๆนะครับผมอันนี้ต้องขอการันตีเลยนะฮะ เดี๋ยวดูครับขออีกสัก 60 บาทแล้วกันนะครับถ้า อัตรามันยังไม่จ่าย free game ขึ้นมาอย่างเงี้ยยังไงเดี๋ยวเราขอล้างหน้าเสือกันสักนิดนึงนะฮะ โอเคครับผมมา มาว่ะ free game ครับมา ก็เดี๋ยวมาดูครับว่า free game รอบนี้จะจ่ายถึง 2,000 หรือเปล่านะถ้าจ่ายไม่ถึง 2,000 ก็เดี๋ยวกดอีกสักพักนึงฮะถ้ายังไม่ถึงจริงแม่งต้องเลิกครับต้องหนีฮะ เล่นให้เป็นหนีให้เป็นยังไงได้ถอนแน่นอนนะครับเพื่อนๆอย่าไปฝืนนะถ้ามันไม่จ่ายจริงๆนะครับผมอันนี้แนะนำเลยนะข้อคิดดีๆเลยนะฮะ บางทีถ้ามันไม่จ่ายจริงอย่าฝืนนะครับถ้าฝืนจริงบอกเลยว่ากำไรที่เราหามายังไงก็หมดนะครับอันนี้ขอเตือนไว้เลยนะสำหรับสายปั่นและสายฝืนทุกคนนะครับผม ต่อไปครับมา คูณ3แถวครับ แล้วตัวคูณอยู่ที่คูณ10นะครับตอนนี้ก็เงินรวม free game รอบนี้อยู่ที่285 บาทแล้วนะ ถามว่ามาดีอยู่ครับมาดีอยู่ครับมา ถึง 2,000 หรือเปล่านะ มีโอกาสถึง 2,000 ด้วยนะครับเพื่อนๆดอกนี้ยังไงก็เกินครับผมมาปลามา4แถวนะฮะ อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ โอเคครับผมก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ371 บาทนะครับแล้วก็ มาถึง 2,000 แล้วด้วยนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะน่าจะชื่นชอบเกมนี้กันนะฮะถ้ารับชมแล้วน่าจะอยากเล่นกันแล้วใช่ไหมฮะก็อย่าลืมครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมครับรับชมกันแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับให้ช่อง IS Spin นะครับ Spin คูณ2นะช่องใหม่ของพี่โจเองนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมยังไงก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็สวัสดีครับ